สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของสุขภาพดวงตานะครับ ก็คือสภาวะตาปิดเกร็งเป็นอย่างไรนะครับ มีลักษณะอาการอย่างไร แล้วจะมีวิธีในการป้องกันรักษาอย่างไรนะครับ สำหรับสาระความรู้ตรงนี้นะครับ เขาเผยแพร่โดยสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ ในส่วนของ สภาวะตาปิดเกร็งเนี่ยนะครับ หรือหนังตากระตุกเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ลางบอกเหตุใดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นสัญญาณ เตือนในเรื่องของสุขภาพนะครับ สาเหตุนะครับก็ อาจจะเกิดจากอาการเกร็งของกล้ามเนื้อของดวงตา ส่วนมากก็จะพบในเพศหญิงอายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปี และก็มักจะเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองดวงตา ลักษณะอาการเนี่ยก็คือการกระพริบตาบ่อยๆ มีอาการกระพริบตาบ่อยครั้ง รู้สึกเคืองตาและก็แสบตา หรือมีอาการเกร็งรอบดวงตา มีอาการเกร็งแน่น โดยเกิดขึ้นทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง หรือมีลักษณะลืมตาลำบาก ตาเริ่มหรี่แคบลงจนถึงตาเปิดไม่ได้ชั่วขณะ อาการก็เป็นเป็นหายหายนะครับ ทีนี้วิธีการรักษาเนี่ยเขาก็จะรักษาด้วยยา นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยการรักษาจึงเน้นยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะที่ และก็ไม่มีผลข้างเคียง หรือการฉีดยาโบทูลินัม เพื่อลดอาการเกร็งรอบดวงตา ซึ่งจะอยู่ได้นาน สามถึงหก เดือนต่อการฉีดหนึ่งครั้ง ซึ่งมีผลข้างเคียงค่อนข้างน้อย และก็หายได้เองเมื่อยาหมดฤทธิ์ ไม่ได้ทำให้หายขาดจากโรคนะครับ เป็นเพียงการรักษาตามอาการเท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ปัจจัยกระตุ้นมีอะไรบ้าง ปัจจัยกระตุ้นเนี่ยก็อาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อม แสงแดดหรือว่าแสงไฟที่จ้ามากเกินไปนะครับ แล้วก็ความเครียดและวิตกกังวล คำแนะนำจากคุณหมอนะครับ ก็คือควรจะเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้อาการแย่ลง เลี่ยงการขับรถหากยังคุมอาการได้ไม่ดี แล้วก็ระวังอาการ เฝ้าระวังอาการทางประสาทตาอื่นๆร่วมด้วย หากมีอาการเรื้อรังก็ควรจะรีบพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุและประเมินการรักษาต่อไป นี่คือลักษณะของอาการภาวะตาปิดเกร็งนั่นเอง